สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขลาวพัฒนา เป็นตัวเลขสรุปสาย ด่วนตัวเลขลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้านนะคะ แอดจะมาสรุปให้ว่าสำนักไหนแตกบ้าง ก่อนอื่นแอดก็อาจจะ บางคลิปหรือว่าบางอาจารย์บางสำนักอาจจะแปะตัวเลขลงให้เลย เนื่องจากว่าแอดเจ็บคอมากๆเลยเมื่อตอนเย็นก็ไม่ได้ลงสายด่วนให้ เนื่องจากว่าตอนเย็นไข้ขึ้นไข้ขึ้นอย่างมากเลย ก็เลยไม่ได้ลงแล้วก็เสียงเขาเรียกคอเจ็บมาก เจ็บที่สุดเลยเหมือนตอนเอ่อเป็นโควิดเลยนะคะ เจ็บเหมือนตอนเป็นโควิดเจ็บจริงๆ แล้วทีนี้ตอนเย็นแอดก็ไข้ไข้ขึ้นมากๆเลยแบบร้อนมากก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ เอามาดูตัวเลขสรุปเลยนะคะ อย่างตัวเลขแอดก็จะให้ดูตัวเลขแม่ชี แม่ชีที่ทุกคนรอคอยถามหาแม่ชีงวดที่ผ่านมาให้สี่ตัวแตก อย่าลืมนะคะแม่ชีงวดก่อนที่จะมาสี่ตัวแตกแม่ชีให้ไว้ที่ตัวเลข ตัวเลขที่แม่ชีให้ไว้ก็คืออ่า ห้าสามเข้าไปที่ห้าสามแล้วก็มี เขาเรียกว่าสามตัวก็ว่าได้แต่สามห้าไปอยู่ข้างล่างเพราะให้ตัวเลขสามห้าแอดพูดผิดสามห้าเก้าแต่เลขเก้ามาอยู่ข้างข้างท้ายหน่วยบนเขาเรียกหน่วยบนมาทั้งห้าทั้งสามทั้งเก้าถ้าจะพูดจริงๆก็คือสามตัวแตกนะคะแล้วมาเข้าสี่ตัวแตกวันนี้ตัวเลขของแม่ชีไม่ทำให้ผิดหวังไม่ทำให้ผิดหวังเลยเข้าไปที่หนึ่งแปดตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับเลย ให้วิ่งรูดเลขหนึ่งแล้วก็จับคู่ให้หนึ่งแปดเราก็มาตามกันต่อว่าตัวเลขแม่ชีจะเข้าต่อหรือไม่สามตัวเขาเรียกว่าสามงวดซ้อนแล้วแม่ชีให้สามงวดซ้อนแล้วงวดแรกสามตัวแตกแล้วก็มาสี่ตัวแตกแล้วก็มาสองตัวต้องมาตามงวดวันศุกร์นะคะเอาไปต่อนะคะไปต่อแอดจะไม่พูดเยอะนะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าสมาชิก สมาชิกในกลุ่มพลังบุญนะคะมีเฮกันทั้งกลุ่มยกกลุ่มเลยนะคะมีเฮกันท่านใดเข้ากลุ่มไปทันก็ถือว่าโชคดีถือว่าโชคดีมากๆที่เข้าทันกลุ่มบางท่านอาจจะตัดสินใจยากก็เข้าไปไม่ทันนะคะมาดูตัวเลขอาจารย์โยอาจารย์โยชุดเต็มนะคะอาจารย์โยชุดเต็มให้ไว้ อาจารย์โยให้ไว้ชุดเต็มที่เลขสี่กับเลขหนึ่งนะคะสี่กับหนึ่งจับคู่ให้มีทั้งหนึ่งแปดและสี่เก้า หนึ่งแปดและสี่เก้าผลรางวัลมาที่สี่เก้าหนึ่งแปด สี่เก้าหนึ่งแปด นะคะ มาทั้ง สี่เก้า มาทั้ง หนึ่งแปด เป็นที่น่าเสียดาย หนึ่งแปดเก้าสี่ แต่ให้ไว้ หนึ่งแปด แปดสี่ หนึ่งแปด สี่สี่ ถ้า หนึ่งแปด ผิดไปแต้มเดียวก็คือถ้าเลขแปดเป็นเลขเก้า เลขหนึ่งเป็นเลขเก้าเข้า สี่ตัวแตกนะคะ สองชุดนี้ เกือบสี่ตัวแตกเลย ผิดไปแค่ อ่า ถ้าเลขหนึ่งเป็นเลขเก้า เลขแปดเป็นเลขเก้าก็สี่ตัวแตกนะคะ ของอาจารย์โยคือชุดเต็ม ชุดเต็มมารอสายด่วนอีก เอามาตามต่อนะคะ สมาชิกได้เฮกันนะคะ วันนี้ท่านท่านที่เข้ากลุ่มวันนี้ เอ่อ เขาเรียกว่าดีใจเป็นอย่างมากเลย อ้าว อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ เลขสี่วิ่งลูดเข้าที่ สี่เก้า สี่เก้า ล่างนะคะ เข้าที่ สี่เก้า ล่างตรงตรง มาดูปู่ไข่ จับตามองปู่ไข่ปู่รวยปู่ศรีจะเข้าหรือไม่ที่แอดแจ้งทุกๆคนนะคะ เอาปู่ไข่ ปู่ไข่เข้าไป หนึ่งแปด นะคะ หนึ่งแปด ตรงตรงโดยที่ไม่ตั้งกลับเพราะตัวเลขมา สี่เก้าหนึ่งแปด เข้าตรงตรงนะคะ หนึ่งแปด เข้าจริงๆ มาดูปู่ศรีเข้าหรือเปล่า ที่แอดบอกปู่ศรีเข้าไปที่ หนึ่งแปด เช่นกัน สี่เก้าหนึ่งแปด เข้าไปที่ หนึ่งแปด เช่นกันนะคะ ปู่ศรีมาตามต่อว่าปู่รวยจะเข้าหรือไม่ตามที่แอดแจ้งหรือไม่มาดูกันเลยนะคะ ปู่รวย ปู่รวยให้ไว้ อืม สุดยอดเลย ปู่รวยเน้นๆ หนึ่งแปดหก หกแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหก หกแปดหนึ่ง อยู่แบบนี้แอดก็เลยว่าบอกว่า หก กับ เก้า คือตัวเดียวกันกับหัว แล้วก็เลขหนึ่งอย่าทิ้งให้ติดไว้ มาทั้งสามตัวเลยนะคะ เก้าแปดหนึ่ง สามตัวแตกนะคะ ที่แอดเขียนให้เพราะว่าตัวเลขหก หกเน้นๆต้องมาตามแปลงเป็นเลขเก้า เลขแปด แล้วก็เลขหนึ่ง เพราะว่าตัวจับคู่มันเป็นเลขหนึ่งด้วย แอดก็เลยมาเขียนให้เข้าจริงๆ เก้าแปดหนึ่ง แต่ผลรางวัลมา เก้าหนึ่งแปด นะคะ ปู่รวย เอ้า เข้าทั้งสามปู่ตามที่แอดแจ้งเลย มาตามต่อ แอดก็ จะเริ่มเจ็บคอพูดเยอะ เอาของอาจารย์พาร์ทที่ทุกท่านรอคอยเช่นกันให้ไว้ เก้าศูนย์แปด ผลรางวัลมา เก้าหนึ่งแปด เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลย ให้ ศูนย์แปด มา หนึ่งแปด ไม่เป็นไรนะคะ มาตามต่องวดใหม่ เผื่อว่าเข้าแตกอีก เพราะว่าอาจารย์พัดก็แตก สี่ตัวแล้วก็มาแตกสามตัวนะคะ แตกสี่ตัวแล้วมาแตกสามตัวก็ทำให้สมาชิกได้มีเฮกันไปแล้ว มาดูเลขแม่นม เลขแม่นมนะคะ เข้าสามตัวแตกนะคะ สามตัวแตกก็คือผลรางวัลมา สี่เก้าหนึ่งแปด สี่เก้าหนึ่งแปด แต่ว่าอาจารย์แม่นมให้หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าแปด แต่ผลรางวัลมาเก้าหนึ่งแปดก็คือตัวกลับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้าจริงๆแม่นมให้ไว้งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ศูนย์แปด แม่นมแตกไปศูนย์แปด งวดที่ผ่านมางวดนี้แตกที่อ่าเก้าหนึ่งแปดบนแล้วก็หนึ่งแปด เน้นๆเขาเรียกตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับเป็นตัวรองนะคะ แต่ว่าได้ตรงๆมาตามนะคะ มาตามต่อแม่นปังจริงๆแต่ละสำนัก มาตามต่ออาจารย์โยสายด่วน สายด่วนอาจารย์โยให้ไว้สองชุดเลย ให้ไว้หนึ่งแปดเก้าสาม หนึ่งแปดเก้าสามรองหนึ่งแปดเก้าสี่ถามว่าสี่ตัวแตกไหม สี่ตัวแตกเพราะอาจารย์โยฝันมีคนมาบอกเลขเก้าสาม แล้วก็คนบอกให้เพิ่มขึ้นเป็นเก้าสี่ให้ตัวเลขสมาชิกในกลุ่มพลังบุญนะคะ เดี๋ยวแอดแคปมาให้ดูนะคะหนึ่งแปดตรงๆ แล้วก็วิ่งรูดเลขหนึ่งด้วยนะคะ เอามาตามต่อของอาจารย์โยอีกชุดสายด่วนนะคะ สายด่วนอีกชุดให้เลขหนึ่ง สายด่วนเม็ดเดียวเลขหนึ่งจับคู่ให้แปดหนึ่งเก้าหนึ่งมาที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ เก้าหนึ่งก็จับให้แต่ว่ามาหนึ่งแปดก็เข้าไปที่หนึ่งแปดนะคะ เอามาดูของปู่ลิงดำ ปู่ลิงดำให้ไว้นะคะ เลขจับคู่สี่เก้าศูนย์เจ็ดสี่เก้าศูนย์เจ็ดสี่เก้ามาที่สี่เก้าตรงตรงไปที่ล่างนะคะอ่ะถัดไปมาดูชุดสายด่วนที่แอดจะแปะลงให้ ชุดเอ่อมาเขาเรียกว่าหลายสำนักที่แอดจะแปะลงให้นะคะ แอดจะไม่พูดนะคะ แปะลงเลยนะคะ เพราะว่าแอดเริ่มเจ็บคอมากๆเลย จะแปะให้ดูนะคะว่าตัวเลขอาจารย์ท่านใดบ้าง ชุดนี้ก็เข้าไปที่แปดหนึ่งนะคะ ชุดนี้เข้าไปที่แปดหนึ่งหลายชุด แอดก็อยากให้ดูนะคะ อ่า แล้วก็มาชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็หกแปดหนึ่ง ผลรางวัลหกเก้าแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด สามตัวแตกนะคะ เลขบินสองตัวแปดหนึ่งหนึ่งแปด เน้นเน้น เอามาตามต่อนะคะอ้าว เข้าไปที่สี่เก้านะคะ ชุดนี้สี่เก้า ตามต่อนะคะ สามตัวแตก แปดเก้าหนึ่งมาเก้าหนึ่งแปด แล้วก็สองตัวให้แปดหนึ่งมาหนึ่งแปดนะคะ แตกทั้งสามตัวและสองตัวบนนะคะ เอามาตามต่อนะคะ เอาชุดนี้ให้หนึ่งแปดตรงตรงพอจะจำได้นะคะ แคปไปไว้ดูก็ได้ หรือมาเปิดดูใหม่ก็ได้ว่าชุดไหนเข้า อ่ะ ชุดของคุณรัชนกมีโชคก็จะเข้าหนึ่งแปดนะคะ บางท่านก็เห็นอยู่แล้ว อ่ะ ชุดนี้นะคะ รูดหนึ่งเข้าที่สามตัวแปดหนึ่งเก้าบนรางวัลเก้าหนึ่งแปด สองตัวก็ให้หนึ่งแปดตรงตรง ตามต่อนะคะ เลขหนึ่ง หนึ่งแปด หางเดียวเท่านั้น เข้าที่หนึ่งแปดตรงตรงเต็มเต็ม สามตัวหกหนึ่งแปด แต่มาเก้าหนึ่งแปด แล้วก็ต้องกลับหัวคือสามตัวแตก ตามต่อนะคะ เลขให้หนึ่งแปดตรงตรงเลยนะคะ แอดลงให้ทุกชุดเลย เข้าดีจริงๆ เขาเรียกว่าสมาชิกได้เฮกันทั้งกลุ่ม ไม่รู้ว่าทางช่องเฮกันบ้างหรือเปล่า อาจารย์โยฝันนะคะ ตัวเลขผู้ใหญ่ใจดีให้วิ่งรูดเลขหนึ่งก็เข้านะคะ เลขหนึ่งตัวเลขผู้ใหญ่ใจดี ส่วนอาจารย์โยฝันใกล้สว่าง มีผู้หญิงมาบอกเลขเม็ดเดียวเท่านั้นก็คือเก้าสาม เก้าสาม แต่ว่า คนแก่คนเฒ่าเขาบอกถ้าถ้าคนบอกให้เพิ่มขึ้นหนึ่งแต้มก็คือเก้าสี่ ให้สมาชิกในกลุ่มตั้งแต่หกโมงแล้ว หกโมงแปดนาที สมาชิกก็ได้มีเฮกันนะคะ มีอีกไหมหมดแล้วนะคะ เอามาตามต่อกันนะคะว่าอา อาจารย์ท่านไหนจะเข้าอีกติดตามรอนะคะ ของวันศุกร์เราจะต้องมีเฮไปพร้อมๆกันจะมีสี่ตัวแตกหรือไม่ วันนี้สี่ตัวแตกสามตัวแตกสองตัวเด้งบนล่างก็มาให้เห็นติดตามรอไว้สำหรับท่านที่ชอบอาจารย์ท่านไหนนะคะ รวยยกกลุ่มยกช่องนะคะ อยากให้มีเฮทุกๆคนเลย วันนี้ก็เฮกันเยอะนะคะ คลิปนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านทุกเซียนทุกสำนักนะคะ ที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชม ยังไงก็ไม่ว่าจะวันไหนก็ขอให้ทุกท่านมีโชค ขอได้ให้มีความสุขมีเฮทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ